สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Food Day ค่ะ วันนี้มาเจอกันเหมือนเดิมค่ะ เรามีเมนู สามชั้นซีอิ๊วค่ะ อบนุ่มๆเลยมาฝากกันนะคะ ทำง่ายๆ เมนูนี้นี่กินกับข้าวสวยก็อร่อย ข้าวต้มก็แจ่มเลยนะคะ ยังไงก็มาติดตามรับชมกันไปยาวๆเลยนะจ๊ะ มาเตรียมส่วนผสมกันนะคะ เราก็มีหมูสามชั้นอันนี้ค่ะ ครึ่งกิโล เส้นสวยๆเลยก็จะติดกันแบบนี้นะคะ มันแทรกก็จะน้อยหน่อย หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ เราจะตุ๋นแล้วก็เคี่ยวกันยาวๆเลย นี่ เป็นไง ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ เราใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะ สามเกลือค่ะ กระเทียม รากผักชี พริกไทยโขลกรวมกัน แล้วก็มี ต้นหอมซอยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผัดหอมๆ ต้นหอมซอยแล้วก็ผักชีนะคะ เด็ดเป็นใบๆมาเพื่อสำหรับ โรยหน้าแล้วก็ความหอมด้วย น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย 3 ช้อนโต๊ะ เกลือค่ะ น้ำตาลปี๊บ 2 ช้อนโต๊ะพูนๆ น้ำปลา เราชอบความหอมของน้ำปลายี่ห้อนี้นะคะ อร่อยด้วย หมูอบซีอิ๊ว รสชาติกลมกล่อม หมูนุ่มๆ Food Day ใส่น้ำมันนิดหน่อยพอนะคะ เพราะว่าน้ำมันจากหมูสามชั้นเราก็มีเยอะแล้ว เมนูนี้นะคะ ของโปรดเลยค่ะ ยิ่งได้เจอสามชั้นแบบเส้นกำลังสวยๆนะแจ่ม ใส่ กระเทียมรากผักชี ต้นหอม เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ซะก่อนใส่เลย เหยาะน้ำปลาเลยค่ะ พริกไทย น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ ประมาณช้อนครึ่ง เราใส่แค่พอได้สีนะคะ ไม่ได้เน้นว่าจะต้องแบบกลิ่นซีอิ๊วดำจ๋าอะไรเงี้ย น้ำตาลปี๊บ 2 ช้อน ผสมให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวเคี่ยวกันนานๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวปล่อย เคี่ยวลดไฟหน่อยค่ะ ปิดฝา ไหนมาลองเปิดดูก่อนว่าน้ำงวดไปขนาดไหนแล้วนะคะ น้ำงวดสีสวย แต่ว่าหมูยังไม่เปื่อยเลย ยังต้องใช้เวลาอีกนะคะ เติมน้ำไปอีกค่ะ ตอนนี้เดือดงวดมากเลย น้ำตาลก็หอมนะคะ เคี่ยวน้ำตาล เคี่ยวซอสทุกอย่างมันเข้ากันอะ หอมๆเลย สวยไหมคะ เดี๋ยวก่อนจะตักขึ้นก็เปิดไฟแรง ใส่ ผักชีต้นหอม คลุกเคล้า แค่พอสลด ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ โอ้ เดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟกันดีกว่า จัดเสิร์ฟ สามชั้นอบซีอิ๊วรสชาติกลมกล่อมเค็มหวาน นะคะกินกับข้าวต้มนี่มันเข้ากันจริงๆหรือจะข้าวสวยก็ได้ damage แรงมาก เป็นไงรสชาติ นี่มาซูมใกล้ๆ
อร่อยกลมกล่อม
เติมน้ำ3 รอบอ่ะ
กินได้ยัง
กินเลยก็นี่ถ่ายอยู่อ่ะ
ไม่เอาตัวไม่กินด้วยนี่
เดี๋ยวกิน
นี่ดูน้ำราดนะ ราดข้าวต้มได้ปะ ราดข้าวสวยก็ได้ กินเปล่าๆก็ได้
มันไม่เค็มเกินไปใช่ป่ะ
ไม่เค็ม รสชาติกลมกล่อมหวานนิดๆ
ชิ้นไหนดีโอ้ นี่
ป่ะ
ข้าวต้มไงจ๊ะอย่างที่บอกไปโห ไง
ผัดผักบุ้ง
ผักบุ้งกรอบไหม ยังไม่กิน
ยัง ชิมก่อน
โห
ฟังเสียงดู
สีเขียวดีด้วยนะ
ถ้ายินเสียงไม่ชัดเข้ามาใกล้ สุด
แม่บ้านทำกับข้าวให้ พ่อบ้านกินนะครับเพิ่งเลิกงานนะครับเป็นไงพี่ปั๊กรสชาติวันนี้ให้กี่คะแนนครับสำหรับ หมูอบซีอิ๊วสามชั้นที่เธอ request
เรา request มาชอบมากเลยเอา10เลย
โอ้ปอปั้นไป
10จริง ยังไงต้องขอขอบคุณแม่บ้านผู้ใจดีนะครับ
<laughs>
มีทำกับข้าวกินอีกนะ
จ้า
Food Day ช่องเล็กๆแต่เต็มไปด้วยความอร่อย เต็มไปด้วยสาระ จำไว้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และลองทำกินกันดู กินต่อ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะติดตามกันละกันว่าครั้งต่อไป เราจะทำเมนูอะไรแล้วก็ไปเที่ยวไหนกันนะคะฝาก Food Day ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ